สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมารีวิวผ้าปัก cross stitch นะคะที่ตัวเองเพิ่งได้มาวันนี้เองค่ะ ก็คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยก็เริ่มซาซาลงแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะหาอะไรทำแล้วก็เลยนึกถึงงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งของตัวเองตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็คือชอบปัก cross stitch แล้วก็เลยคิดว่าถ้าได้แบบภาพ cross stitch ที่เป็นของเวียดนามเลยเนี่ยน่าจะดีนะคะ ก็เลยได้ภาพนี้มา ทุกคนน่าจะดูออกว่าเป็นภาพของโฟโกนะคะ ก็เป็นย่านที่นักท่องเที่ยวนิยมไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่ฮานอยเนี่ยนะคะอันนี้เป็นขนาดไซส์ 50 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ นี่เขาก็จะอยู่ในซองใสๆแบบนี้ ราคา 170,000 ก็เจ้าของร้านลดให้เหลือ 150,000นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าในเซตหนึ่งเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ขอบอกคำศัพท์ก่อนนะคะ ปัก cross stitch เนี่ยของเวียดนามจะใช้คำว่า thêu chữ thập นะคะคำว่า thêu เนี่ยก็คือปัก แล้วก็ chữ thập ก็น่าจะหมายถึงตัวลักษณะแบบนี้ก็คือ cross stitch นั่นเอง thêu chữ thập ส่วนคำว่า tranh เนี่ยก็คือภาพนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าสมัยนี้ภาพปัก cross stitch เนี่ยเป็นแบบ 3D นะคะ ก็คือมันจะมีอย่างตรงสีฟ้าแบบนี้เจ้าของร้านบอกว่า อันนี้ก็คือไม่ต้องปักอะไร คือเป็นสีมาให้แล้ว ถ้าเป็นแบบโอ้สมัยก่อนหลายสิบปีเนี่ย มันจะเป็นผ้าสีขาวทั้งผืนเลยนะคะสำหรับคนที่เคยทำมาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้เลย นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าห่างหายจากการปัก cross stitch ไปนานมากอันนี้เป็นที่อยู่ของร้านนะคะจำง่ายๆเลยก็คืออยู่หลังบิ๊กซีทังลองค่ะพวกภาพนะคะ ภาพร้านเนี่ยโพสต์ลงใน Facebook ไว้ให้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นมีเบอร์โทรมีอีเมลนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะติดต่อสอบถามโดยตรง ลองมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้เขาก็จะมีเป็นคำแนะนำพื้นฐานนะคะ วิธีการปักเหมือนกัน2ใบ นี่ค่ะไหนดูภาพแบบดูดีอ่ะ นี่นะคะเป็น góc phố cổ góc phố cổ ก็คือมุมนั่นเอง góc แปลว่ามุมนะคะ phố cổ ก็คือย่านถนนเก่า ของฮานอย นี่ค่ะในภาพก็จะเป็นเหมือนแผนผัง แบบนี้มาให้นะคะว่า จะปักอะไรก่อนดีโอ้โห ตอนแรกคิดว่าไม่ใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพจริงๆก่อน จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นแบบไซส์เล็ก มันก็จะมันภาพไม่ถูกใจอะนะคะก็เลย เลือกภาพนี้มา โอเคได้อยู่ก็ไม่ใหญ่มากแต่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดนะคะตั้งแต่เคยปักมานี่สีสันสดใสมากอ๋อก็คือแบบ มันเป็น 3D นั่นเองเพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะมันก็จะมีบางจุดอย่างตรงนี้นะคะที่เจ้าของร้านบอกว่า ตรงนี้ไม่ต้องปัก เนี่ยค่ะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะ มีรหัสของได้มานะคะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานทั่วไปที่ คนปัก cross stitch ก็จะรู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวลองมาดู ตัว กระดาษแผ่นนี้ว่าเขามีอะไรมาให้ตรงด้านหลัง เนี่ยค่ะอันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ลองมาดูคำศัพท์ตรงนี้มันก็ที่น่าสนใจก็จะมี นี่เลยค่ะที่เขาบอกว่าเป็น bảng đối chiếu số chỉ อันนี้คำย่อไม่รู้แหละ แต่รู้ว่าอันนี้นะคะ bảng ก็คือกระดานเนาะกระดานของ ตัวรหัสของด้ายนะคะ เนี่ยหมาตัวนี้ก็ จะหมายถึงรหัสแล้วก็กี่เหี่ยวก็คือสัญลักษณ์ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าย่อมาจากไหนมาจากคำว่าอะไรเหมือนกัน แต่ถึงจะไม่รู้ความหมายของภาษาเวียดนามด้านข้างนี้นะคะเราก็เดาออกเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ เซนส์ของคนปัก cross stitch อยู่แล้ว นะคะนอกนั้นก็จะเป็นคำแนะนำ นะคะ อย่างเช่นในนี้เขาบอกว่า Khi thêu tranh dùng chỉ đừng quá 1 เมตรนะคะก็คือเวลาปักเนี่ยอย่าใช้ด้ายอ่ะเกินเมตรหนึ่งเพราะว่าแบบพอมันยาวไปแบบเนี้ยมันก็จะทำให้บางทีมันพันเนาะ 150,000นะคะ ก็ประมาณ 200 บาท ก็โอเคอุ๊ยโทษค่ะ หมดแล้ว นอกนั้นก็จะมีเขามีกรรไกรตัวนี้มาให้นะคะ ชิ้นหนึ่งในนี้ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น <coughs> ด้ายสีสันสวยงามมากเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่สนใจงานอดิเรกเป็นภาพ cross stitch นะคะ ในช่วงที่แบบอยู่เวียดนามอย่างนี้ก็ลองไปแวะร้านนี้ดู เพราะว่าร้านนี้สินค้าก็ค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็มันหาง่ายนะคะ จริงๆอ่ะ search ดูมาพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่าให้มาที่บิ๊กซีบิ๊กซีทางลองเนี่ยแหละค่ะ ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ว่า เอ๊ะบิ๊กซีเอามาขายด้วยเหรอ จริงๆไม่ใช่ จริงๆเป็นร้านของเอกชนนะคะ ที่ตั้งอยู่หลังบิ๊กซีค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิว tranh thêu chữ thập หรือว่าผ้าปัก cross stitch นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube Talk About Vietnamese ค่ะ สวัสดีค่ะ